สวัสดีครับ พบกับผมนะครับลุงศักดิ์และรายการอนิเมะรีวิวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะขึ้นซีซั่นใหม่กันก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอนิเมะที่ผมรีวิวไปเทปล่าสุดเนี่ยก็คือดาการอนป่านะครับจะเป็นอนิเมะสุดท้ายนะครับที่ผมจะรีวิวจากซีซั่นซัมเมอร์สองพันสิบหกซึ่งหลังจากนี้นะครับขึ้นเดือนใหม่นี้เดือนกันยายนนะครับเราก็จะตั้งเป้าหมายสำหรับแอนิเมชันในซีซั่นใหม่ก็คือมีอ่าซีซั่น Fall สองพันสิบหก นั่นเองทีนี้เนี่ยพอเราขึ้นซีซั่นใหม่นะครับเรามีช่วงเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยก่อนอนิเมะที่จะเริ่มฉายเนี่ยประมาณทั้งสิ้นหนึ่งเดือนนะครับก็คือเดือนกันยาเนี่ยทั้งเดือนเพราะตัวอนิเมะเองเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันก็จะเริ่มฉายตรงช่วงต้นเดือนตุลาคมดังนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสทำความรู้จักกันนะครับสำหรับเดือนนี้สำหรับอนิเมะใหม่ๆซึ่งผมขอบอกได้เลยนะครับว่าซีซั่น Fall สองพันสิบหกเนี่ยอนิเมะที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับเยอะขนาดไหนนะเพื่อนๆอาจจะลองนึกดูนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าอนิเมะที่เพื่อนๆดูเนี่ยแต่ละซีซั่นเนี่ยมันมีกี่เรื่องกันเชียวครับที่เข้ามาในแต่ละซีซั่นผมบอกไปเลยนะครับซีซั่นที่แล้วเพื่อนๆว่าเยอะไหมหรือเปล่าครับเพื่อนๆคิดว่ามันเยอะไหมนะครับผมอยากจะบอกตัวเลขนะครับของซีซั่นก่อนนะครับซีซั่นซัมเมอร์สองพันสิบหกเนี่ยมีอนิเมะใหม่ที่เข้าฉายในซีซั่นนี้ก็คือประมาณสี่สิบเรื่องนะครับ แล้วก็ซีซั่น Fall เนี่ยที่กำลังจะฉายในตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีอนิเมะเข้าใหม่เนี่ยทั้งสิ้นประมาณหกสิบกว่าเรื่องนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าผมจะรีวิวเนี่ยทุกเรื่องให้มันจบภายในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตบอกเหมือนเดิมนะครับผมจะตัดอนิเมะเนี่ยที่มันเป็นอนิเมะตอนสั้นๆนะครับเช่นตอนสองนาทีสามนาทีหรือว่าสิบห้านาทีเนี่ย เราก็จะไปเน้นกับอนิเมะที่มันเป็นเต็มๆตอนนะครับก็คือตอนละประมาณยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้านาทีแล้วก็อนิเมะที่เป็นอะไรที่มันเป็นอนิเมะสำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กเล็กเนี่ยผมก็จะขออนุญาตข้ามไปแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออนิเมะที่มันเป็นอนิเมะภาคต่อที่เรา ดูรู้เนื้อเรื่องมาแล้วนะครับในภาคที่หนึ่งเนี่ยมันจะต่อไม่ว่าจะเป็นภาคที่สองหรือว่ามาจะเป็นภาคที่สามเนี่ยผมก็จะขออนุญาตข้ามหรือว่าบางทีถ้ามันน่าสนใจเนี่ยก็จะหยิบมาพูดนะครับแต่ก็จะพูดเป็นอะไรที่มันเป็นท้ายๆนะครับก็คือจะพยายามจะรีวิวอะไรอนิเมะที่มันมาใหม่สักหน่อยนะครับอนิเมะที่คนเนี่ยยังไม่รู้จักซะก่อนนะครับเราก็จะมุ่งไปทางนั้นซะมากกว่าซึ่งตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันเราจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงก่อนฉายเนี่ยช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็น preview นะครับ preview ก็คือเรารีวิวกันก่อนที่จะดูอ่าถ้าเป็นรีวิวเนี่ยก็คือดูไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาพูดคุยกันดังนั้นเนี่ย อ่าบรรยากาศตรงช่วงเดือนกันยายนเนี่ยไอคลิปที่จะบอกออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นคลิป preview ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนข้อมูลที่พูดออกไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่เราหาได้มาจากอ่ะเนื้อเรื่องย่อที่เขาเขียนมาหรือว่าตามข่าวต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวอย่างนะครับตัว trailer เนี่ยที่เขาปล่อยออกมาฉายนะครับผมก็จะเอามาพูดเอามาวิเคราะห์เอามา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยมันเป็นยังไงมันประมาณไหนนะครับเหมาะกับกลุ่มไหนเนี่ยเราก็จะพูดคุยคร่าวๆซึ่ง มันก็จะเป็นทั้งข้อมูลที่มันมีส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เป็นการคาดเดาของผมดังนั้นเนี่ยตรงช่วง preview เนี่ยข้อมูลมันอาจจะมีบางส่วนเนี่ยที่มันผิดไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยไปดูตอนมันเริ่มฉายแล้วไอ้ทำไมไม่เป็นเหมือนคลิปที่ผมรีวิวเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรู้นะครับว่าอ่าสำหรับเดือนนี้นะมันเป็นรีวิวก็คือผมรีวิวก่อนที่จะดูนั่นเองแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับถ้ามันพอลงฉายแล้วนะครับช่วงเดือนตุลาคมมันมันมีอนิเมะไหนที่มันน่าสนใจหรือว่าเรายังรีวิวแนะนำไม่หมดเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องนั้นซึ่งมันก็จะกลายเป็นรีวิวดังนั้นเนี่ยข้อมูลหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเที่ยงตรงแม่นยำกว่าแต่ยังไงเนี่ยผมว่า preview เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จำเป็นนะครับแล้วก็ยัง ไม่ค่อยมีคนทำมากนักอาจจะมีคนทำแต่เรื่องดังๆนะครับแต่ผมว่าไอ channel ของเราเนี่ยเป็น channel ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเราเน้นทางด้านการแนะนำอนิเมะนะครับที่เป็นอนิเมะใหม่ๆที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ยแล้วเรารีวิวกันเกือบทุกเรื่องนะครับเช่นซีซั่นที่แล้วนะครับที่ผมนับไปเนี่ยผมก็รีวิวเนี่ยจากทั้งหมดเนี่ยทั้งสิ้นมันสี่สิบกว่าเรื่องผมก็เกือบรีวิวไปได้เกือบเกือบสามสิบเรื่องนะถ้านับจากตัว channel เก่าแล้วก็บวก channel ใหม่ไปด้วยเนี่ยคลิปที่ทำรีวิวออกมาก็เยอะ แต่ว่านั่นแหละครับก็มันเกิดปัญหาขึ้นก็หวังว่าในซีซั่นนี้ช่องของเรามันจะไม่เกิดปัญหาขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้กันและแน่นอนครับสำหรับวันนี้เราก็มีอนิเมะเรื่องแรกของซีซั่น Fall สองพันสิบหกเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนั่นเองนั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า drifters นะครับ drifters เนี่ยเป็นอนิเมะแนวบูนะครับบูเลือดเดือดนะครับเป็นแนวออกสงครามวางแผนกลยุทธ์นะครับแล้วก็เลือดสาดมากๆเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงไหนนะครับความน่าสนใจมันก็คือมันเป็นทีมผู้สร้างเดียวกับอ่าตัว Hellsing นะครับ Hellsing เนี่ยถ้าใครเคยดูนะครับเป็นอนิเมะที่ดังมากๆนะครับเป็น โอ วี เอ ออกมาประมาณหกตอนหรืออะไรเนี่ยผมผมก็ลืมๆไปแล้วนะครับแต่เป็นอนิเมะที่คุณภาพสูงมากนะครับแล้วก็เนื้อหาเข้มข้นแล้วก็เลือดสาดมากๆเลยดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้แต่งคนนี้นะครับมาเขียนเรื่องใหม่นะครับเรื่อง drifters เนี่ย drifters เองถูกเขียนมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบ ก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนเป็นรายเดือนหรือว่ายังไงก็ออกมาทั้งหมดสาม สามเล่มแล้วนะครับซึ่งจำนวนตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณที่หกสิบตอนนะครับบ้านเราก็มีแปลมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่เป็นอนิเมะเนี่ยที่ทำออกมาจากมังงะนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราผมขอเกริ่นนำเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปในส่วนของรีวิวสำหรับเรื่อง Drifters ครับรับรองว่าเรื่องนี้น่าสนใจแน่นอนครับ สำหรับเรื่อง Drifters นะครับชื่อเรื่องถ้าแปลเป็นตามภาษาอังกฤษตรงๆก็คือผู้พลัดหลงนะครับผู้ว่าคนเร่ร่อนนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับธีมสำหรับธีมเรื่องของ drifters เนี่ยก็จะเหมือนธีมคล้ายๆพวกแนวโลกต่างมิตินะครับหรือว่าจุติในโลกใหม่อันนี้ที่เราเคยดูอนิเมะหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแนวนี้นะครับแต่มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในระดับของรายละเอียดซึ่งตัวพระเอกของเรื่องเองเนี่ยที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นโทโยฮิสะนะครับซึ่งเป็นเหมือน อ่าแม่ทัพในช่วงของสงครามเซนโกกุนะครับถ้าเคยเคยดูอ่าละครญี่ปุ่นหรือว่าอนิเมะหรือว่าเกมญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นสงครามย้อนยุคในยุคโบราณเนี่ย ยุคสมัยของเซนโกกุเนี่ยก็จะพูด หยิบมายกมาทำแล้วก็หยิบมายกมาพูดกันเยอะที่สุดนะครับตัวละครที่เราเห็นกันบ่อยๆก็อย่างเช่นดาเตะมาซามุเนะอย่างเงี้ยโอดะโนบุนากะอย่างนี้นะครับโยคิมุระอย่างเงี้ยที่เราดังๆอย่างเช่นเรื่องของบาซาร่าอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเคยดูไปแล้วนะครับยุคนี้ก็จะมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเนี้ยเขาก็หยิบยกโทโมฮิสะขึ้นมานะครับซึ่งตัวโทโมฮิสะเองก็มี มีชื่ออยู่จริงนะครับเป็นคนที่มีอยู่จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โด่งดังมากนะครับตัวผู้แต่งเองอาจจะเล่นหยิบตัวละครตัวนี้มาเล่นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดังเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาจะแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรไปตัวในตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ง่ายนั่นเองทีนี้เรื่องเนี่ยมันก็เริ่มมาเกิดที่ตัวโทยุโทโยฮิสะนะครับต้องคุ้มกันนะครับให้ทัพทัพหลักเนี่ยถอยทัพกลับไปได้ตัวเองนะครับขออาสาเป็นผู้ถ่วงเวลาไว้ให้ดังนั้นเนี่ยข้าศึกเนี่ยก็จะมานะครับแล้วก็เกิดการรบกันจนสามารถถ่วงเวลาให้ทัพหลักเนี่ยถอยทัพกลับไปได้แต่ตัวเองเนี่ยก็บาดเจ็บปางตายนะครับก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขากลับถูก ดูดเข้ามาในมิติประหลาดมิติหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างจะแปลกตาสำหรับเขามากแต่ทางเราเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นตาก็เหมือนก็เหมือนโยโลกในยุคปัจจุบันนะครับเป็นทางเดินคล้ายๆหินอ่อนนะครับแต่ว่าตามกำแพงเนี่ยมีประตูหลายๆบานเนี่ยติดอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนนะครับเหมือนผู้ชายนะครับพนักงานบริษัทที่มีอายุหน่อยเนี่ย ถือแฟ้มนะครับแฟ้มที่มีชื่อของโทโยฮิสะขึ้นมานะครับแล้วก็คอยอ่านดูเหมือนเขาจะมีแฟ้มเหมือนพวกคนดังนะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ยหลายๆคนเองนะครับแล้วตัวโทโยฮิสะเองก็ถูกวาร์ปไปในโลกโลกหนึ่งนะครับซึ่งโลกโลกนี้ไม่ใช่โลกมนุษย์นะครับไม่ใช่โลกมนุษย์แบบเราๆที่เรารู้จักนะครับมันเหมือนคล้ายๆโลกแฟนตาซีนะครับที่มีหลายๆชนเผ่าเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์ออกกอบบินมนุษย์เนี่ยมังกรเนี่ยอยู่ด้วยกันในโลกนี้ก็เป็นโลกแฟนตาซีโลกหนึ่งนะครับแต่ว่าโลกโลกนี้ถูกยึดครองถูกปกครองโดยพวกมนุษย์นั่นเองก็คือเหล่ามนุษย์นะครับค่อนข้างรุกรานเผ่าต่างๆนะครับแล้วก็ขยายดินแดนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับตัวเอลฟ์เองเนี่ยก็เหมือนถูกมนุษย์เนี่ยตามรังควานจนกลายเป็นทาสเป็นทาสชนชั้นแรงงานนะครับคอยทำนาคอยส่งเสบียงไปให้ทีนี้เนี่ยตัวโทโยฮิสะเองถูกช่วยโดยเอลฟ์นะครับซึ่งพามาส่งแล้วตัวโทโยฮิสะก็จะเจอกับพรรคพวกของเขานะครับซึ่งเป็น drifter เหมือนกันก็คือผู้พลัดหลงเหมือนกันหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโอดะโนมุนากะนะครับซึ่งของโทโยฮิสะเองใน ในไทม์ไลน์ของเขาแล้วเนี่ยตัวโอดะโนบุนากะเนี่ยตายไปแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับตอนก่อนโอนุ โอดะจะตายนะครับหรือว่าในช่วงของวัดที่โดนเผาเนี่ยโอ โอดะเองไม่ได้ตายนะครับแต่ถูกพาวาร์ปมาในโลกโลกนี้เหมือนกันเช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งนะครับก็คือนักธนูมือฉมังซึ่งอยู่ในยุคก่อนที่จะเป็นยุคของเซนโกกุอีกสักสามร้อยปีนะครับก็คือประมาณยุคของเกงจิพวกนี้นะครับก็คือมือธนูที่ชื่อว่าโยอิจินั่นเองก็จะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นนักแม่นธนูนั่นเองซึ่งสามคนนี้ก็มาพบกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนประวัติศาสตร์เนี่ยพูดคุยกันซึ่งกิมมิคหลักๆเหมือนสามคนนี้มันจะเข้ากันนะครับแต่เพื่อนๆนะครับเรื่องนี้มีความน่าสนใจก็คือตัว ตัว drifter ที่ดึงมาเองเนี่ยมันไม่ใช่จำกัดเฉพาะญี่ปุ่นนะครับหรือว่ายุคโบราณเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายยุคหลายสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคาวบอยก็มีนะครับหรือว่าเป็นเหมือนพวกกรีซเนี่ยทหารโรมันเองก็มีแล้วก็พวกทางยุโรปเองก็มีนะครับซึ่ง drifter ในเรื่องเนี่ยหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองพวกนะครับก็คือ drifter ปกติถ้าเราได้รู้จักเองเนี่ยว่าบุคคลตามประวัติศาสตร์ที่ดังๆเนี่ยบางคนก็ตายตามหน้าที่บางกันบางคนก็ตายในสนามรบบางคนก็เกิดอุบัติเหตุแต่มีบางคนนะครับที่เกิดจากการทรยศหักหลังนะครับหรือถูกทรมานเนี่ยจนตายเนี่ยดังนั้นน่ะพวกอย่างหลังนะครับก็จะตายไปแบบโกรธแค้นโลกมนุษย์นะครับโกรธแค้นมนุษย์ที่หักหลังพวกเขานะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างโจนออฟอาร์คนะครับโจนออฟอาร์คเองเนี่ยก็จะเหมือนเรารู้จักกันในคราบของนักบุญนะครับแต่การตายของเขาเนี่ยโดนหักหลังโดนใส่ร้ายว่าเป็นแม่มดแล้วก็จะถูกเผาตายทั้งเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยวิญญาณโจนออฟอาร์คเนี่ยที่ถูกวาร์ปมานะครับตอนเขาจะตายเขาถูกเผาเขาจึงมีความแค้นแล้วก็ชิงชังกับมนุษย์มากๆทีนี้พวกกลุ่ม drifter พวกนี้ก็จะรวมกันเป็นองค์กรของ The End นะครับหรือว่า กองทัพทมิฬที่จะคอยทำลายทำลายล้างโลกก็คือคอยเข่นฆ่ามนุษย์ องค์กรนี้ก็จะรวมรวมเหล่าพวกเผ่าพันธุ์ต่างๆนะครับที่เคยถูกมนุษย์ลุกลานเนี่ยก็จะรวมรวมกันจนเป็นกองทัพขึ้นมาแล้วก็ไล่ทำลายไล่ฆ่ามนุษย์ไล่ฆ่าคอยยึดครองดินแดนนั้นนั้นนั้นเองนะครับธีมหลักของเรื่องก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่าง drifter ที่เป็นกลุ่ม ดี เอ็น กับ drifter ที่เป็น drifter ธรรมดานะครับซึ่งจะมีองค์กรกลางก็คือองค์กรออกโทบิทนะครับก็จะเหมือนเหล่าจอมเวทที่คอยเฝ้าดูโลกโลกนี้นะครับองค์กรนี้ก็จะคอยพยายามรวบรวมเหล่า drifter นะครับที่ยังไม่ตกสู่ด้านมืดเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ต่อต้านไอ้เหล่ากองทัพทมิฬนะครับไม่ให้ทำลายโลกโลกนี้นั่นเองนั่นก็คือกิมมิคหลักๆของเรื่องเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากในเรื่องเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากสงครามหรือการใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันยุคสมัยกันหรือว่าคนละสถานที่นะครับยุคของญี่ปุ่นเองหรือว่าตะวันตกเองก็จะมีกลยุทธ์ที่มันแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่จุดเด่นๆของเรื่องของ drifters อะไรก็ว่าได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปพูดคุยกันถึงจุดเด่นจุดด้อยของเรื่องนี้กันอีกทีครับ จุดเด่นหลักๆของ drifters เองเนี่ยผมว่ามันเป็นอนิเมะที่มีความน่าสนใจในระดับสูงมากๆเลยนะครับก็คือโอเคมันเหมือนคล้ายๆเรื่องของโลกต่างมิติหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่ามันเป็นโลกต่างมิติที่มันแปลกออกไปนะครับแล้วเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็คือโลกต่างมิติเนี่ยหลายๆเรื่องมันก็แค่โฟกัสที่กลุ่มของตัวเอกเท่านั้นนะครับแต่ในเรื่องเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นคนเด่นคนดังเนี่ยออกมาโลดแล่นกันเยอะแยะมากนะครับพวกวีรบุรุษต่างๆนะครับหรือว่าคนดังต่างๆในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นของเอเชียหรือว่าของยุโรปเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในเรื่องนี้เยอะมากนะครับการได้เห็นตัวละครพวกนี้มาประชันแข่งขันกันมาทำสงครามกันเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกสนานแล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้นำกองทัพหรือว่าแม่ทัพหลายๆคนก็เป็นกษัตริย์นะครับที่เชี่ยวชาญการรบอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแผนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์อะไรนะหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความหลากหลายอยู่มากๆเลยนะครับก็คือบางพวกเนี่ยเหมือนพวกญี่ปุ่นเนี่ยติดตัวมาก็จะมีแค่ดาบใช่ไหมพวกดาบพวกแม่ทัพก็จะมีแค่ดาบหรือว่ามีแค่ธนูเท่านั้นนะครับแต่บางคนเนี่ยอย่างตัวของยอนดาร์กเองหรือว่าโจนออฟอาร์คเองเนี่ยเขาถูกเผาตายเนี่ยพอ พอมาถึงโลกยุคนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ไฟนะครับที่ลุกไหม้อยู่ในตัวของเขานะครับที่ลุกจากการเผามาได้ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนใช้เวทมนต์ได้แล้วก็มีบางพวกนะครับที่เป็นกลุ่มคาวบอยเนี่ยพอพอวาร์ปมาโลกโลกนี้นะครับอาวุธปืนของเขาก็จะติดมาด้วยดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความเหลื่อมล้ำแล้วก็มีความหลากหลายในตัวอาวุธอยู่มากนะครับแล้วว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับมีถึงขนาดนะครับฝูงบินหมายเลขสาม สามร้อยหนึ่งนะครับซึ่งเป็น คนดังสำหรับสงครามโลกครั้งที่สองของกองทัพอากาศของญี่ปุ่นเนี่ยหลุดมาทีนี้ก็หลุดมานะครับไม่หลุดมาแค่คนนะครับหลุดหลุดมาทั้งเครื่องบินเลยแล้วก็จะได้เห็นฉากที่เป็นเครื่องบินเนี่ยไล่ล่ายิงกันกับพวกเหล่ามังกรนะครับพวกนี้เนี่ยเราจะได้เห็นสงครามที่สเกลค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็อลังการมากๆเลยดังนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มีสีสันนะครับดังนั้นเนี่ยข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ยข้อดีผมว่าเราได้เห็นตัวละครหลายๆตัวที่เรารู้จักนะครับอย่างเช่นโอดะโนบุนากะนะครับหรือว่าตัว โจนออฟอาร์คเอง ไม่ว่าจะเป็นฮันนิบอลนะครับรัสบูตินก็มีนะครับรวมถึงองค์หญิงอนาสตาเซียก็ยังมีเลยนะครับทีนี้มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับเพราะว่าทุกคนเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะรู้จักเหล่าคนดังคนนี้ไปซะทุกคนนะครับบางคนเนี่ยโผล่มาเนี่ยโอเคมันอาจจะดังแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้จักอย่างผมเนี่ยบอกชื่อโทโยฮิสะเองนะครับผมก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะไม่ใช่ตัวเด่นนะครับในตัวยุคนั้นเองแล้วก็แบตหลายๆตัวเองเนี่ยแบตของกรีกเองเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันดังนั้นมันเป็นอะไรที่พอออกมาแล้วเราก็เฮ้ยใครวะแน่นอนครับมันเป็นคนดังแต่ว่าเราก็คงไม่สามารถไปรู้จักทุกคนในเรื่องได้ดังนั้นเนี่ยอยากรู้จักเราต้องไปหาไปทำการบ้านเนี่ยไปหามาเองนะครับว่าเออคนนี้เป็นใครวะแล้วมันเด่นด้านไหนเนี่ยเพราะว่าตัวธีมเรื่องเองนะครับมาถึงมันก็บู๊กันแหลกลานเลยมันไม่ได้มีเท้าความนะครับว่าคนนี้เด่นดังมาจากด้านไหนมีประวัติอะไรนะครับตัวเรื่องเนี่ยไม่ได้เจาะลึกไปถึงขั้นนั้นนะครับดังดังนั้นทำให้เราเนี่ยไม่รู้จักภูมิหลังของตัวละครตัวนั้นโดยถ้าเราไม่รู้จักเขามาก่อนเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้จักเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมมันเป็นเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเรื่องของมันเองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆของอนิเมะเรื่อง Drifters นะครับเป็นไงครับเพื่อนๆอนิเมะที่ผมนำมาเสนอกันในเรื่องแรกของซีซั่น Fall สองพันสิบหกเนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจหรือเปล่าครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับแล้วก็ผมบอกไว้เลยนะครับคุณภาพเนี่ยไม่มี drop นะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะว่า มันเป็นสตูดิโอที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำเรื่องนี้โดยเฉพาะนั่นเองแล้วก็ทีมงานสร้างเองนะครับหรือว่าคนแต่งเองเนี่ยเป็นผู้แต่งเจ้าเดียวกับคนแต่ง Hellsing นะครับ Hellsing ถ้าใครได้ดูนะครับว่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็เลือดสาดมากๆนะครับแล้วก็คล้ายๆกับอนิเมะในตำนานนะครับซึ่ง ใครๆเนี่ยถ้าเป็นมีอายุหน่อยนะครับต้องรู้จักอนิเมะเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็ อย่างที่ผมบอกออกไปนะครับเรื่องนี้ผมบอกไว้เลยนะครับถ้าใครอยากดูนะครับคุณสามารถไปหา โอ วี เอ ได้นะครับเรื่องนี้ออก โอ วี เอ มาให้เราดูกันแล้วนะครับก็คือออกมาแล้วแหละมีซับไทยด้วยนะครับเป็น โอ วี เอ ยาวประมาณสี่สิบนาทีนะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากจะวอร์มเรื่องนี้เนี่ยไปหา โอ วี เอ มาดูก่อนได้เลยซึ่งตัวเนื้อหาหลักๆของ โอ วี เอ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่านะครับ โอ วี เอ เนี่ยมันก็จะน่าไปกินเนื้อหาไปสักประมาณตอนหนึ่งถึงตอนสองนะครับดังนั้นเนี่ยใครใจร้อนอยากรีบดูเนี่ยคุณไปหา โอ วี เอ มาก่อนได้เลยนะครับมันก็จะเป็นข้อดีนะครับว่าเราจะตัดสินใจว่าโอเคเรื่องนี้มันออกทีวีซีรีส์มาเนี่ยเราจะตามมันต่อหรือเปล่าถ้าเราชอบ โอ วี เอ ถ้าเราดู โอ วี เอ แล้วไม่ชอบนะครับผมก็ว่าคุณก็ อาจจะ drop เรื่องนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าตัว โอ วี เอ เนี่ยผมว่ามันก็คงคล้ายกับตัวอนิเมะทีวีแหละครับยังไงเนี่ยผมก็ฝากเรื่อง Drifters ไว้ให้ด้วยกันแล้วก็ฝากนะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องของเราไว้นะครับเพราะว่าขึ้นมาซีซั่นใหม่แล้วเนี่ยผมก็จะออกคลิปที่มันเป็นการ preview เนี่ยอนิเมะใหม่ๆเนี่ยรัวๆเลยนะครับถ้าใครเนี่ยติดตามช่วงสมัยช่วงเริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ยพอถึงก่อนอนิเมะฉายเนี่ยผมจะออกคลิปคลิปแนะนำอนิเมะเนี่ยรัวๆมากๆเลยนะครับเหมือนประมาณบางทีก็วันต่อวันบางทีก็วันเว้นวันเลยนะครับดังนั้นนะติดตามช่องเราไว้เนี่ยไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้เองตัวผมเองนะครับลุงศักดิ์และช่อง Anime Data ของเรานะครับก็ขอจากลากันไปนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ